ก็วันนี้ มาอยู่ในหน้าเว็บ Roblox นะครับ ใช่วันนี้จะมาทำอะไร ก็แค่จะ มาเล่นเกม นะ ถามว่าทำไมต้องอัดคลิป ไม่มีคลิปลงแล้วดิ ใช่ ผมขี้เกียจไง แล้วเดี๋ยวบางคนก็จะถามหาใช่ไหมใช่ นั่นแหละ ผมก็เลยต้องมา คลิป อย่างนี้แหละ ก็ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นแบบอะไร วันนี้จะเล่นแบบอะไรดี เล่นแบบอะไรดีอะ แบบอะไรดี นี่แล้วกัน โอเค นี่ โอเคก็ผมติดแบบนี้มากมากเลยนะ สร้างศูนย์ VIP ไว้เผื่อเล่นกับเพื่อนนะ แล้วผมจะสร้างซื้อ VIP ไว้ทำไม ทั้งที่ ช่วงนี้เพื่อนก็ไม่ได้เล่นกับผมแล้ว ก็วันนี้ก็จะเล่นซื้อ VIP ไม่ใช่เล่นซื้อ VIP แต่เล่นเซิร์ฟปกติ ใช่ เดี๋ยว ลบ มันต้องเอาไว้ตรงกลาง แต่ว่าเอาไว้ตรงนี้มันจะเห็นลูกศรไหม โอ้เสียงก็ดังดังเกิน เอาเลยว่าเกมนี้ผมเล่นเก่ง มากๆใช่ไม่ได้โม้ ใช่ผมไม่ได้โม้จริงๆจริงๆนะ ทำไมภาพเบลอ อย่าเบลอสิเฮ้ย โอ้ทำไมมันยากขนาดนี้ โอเค แล้วตรงนี้ไม่มีใครเล่นเนาะ หาคนเล่นแป๊บหนึ่ง โอ้ย วันนี้จะหาคนแข่งเจอไหมเนี่ย อันนี้อะไร เล่นเป็นนะ มีใครอยากจะเล่นด้วยไหม คนเนี้ยคนไอ้ตรงนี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 ้ หวังว่าจะไม่มีคนมาแย่งนะ โอเค เพลงอะไรดี แมทกะปิ ตัวอะไรดี แจ็คกี้โอเค ซูเปอร์ไซยัน ถนัด อ้าวได้เฟดดิ้ง เชย ไอเพลงเฟดดิ้งมันนะไอไม่ใช่ มันแป๊บเดียว โอ้เพลงง่ายขนาดนี้มันยังพลาดหนึ่งตัว โทสตกโทสัมตก สิ ถ้าจะไวขนาดนี้จะมาแข่งเพื่อ แจ็คกี้ รอบนี้เอาเพลงเขาเคน ได้ โอ้เปลี่ยนพื้นหลังด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ ย อาจจะไม่ได้พูดนะครับ ว่าไม่อยากพูด อยู่ปกติก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว นะใช่ มันต้องใช้สติกับเกมนี้ นี่มันเล่นเป็นไหมเนี่ย อย่างง่ายอ่ะ เดี๋ยวดูเป็นไร จะมิดไม่ถึง20อ่ะเพลงยากขนาดเนี้ย มันไม่ถึง100แล้วอ่ะ อาจจะกระตุกหน่อยนะเพราะว่าไม่ใช่ Windows ล่าสุด อันนี้มัน Windows 7 นะครับ ไม่มีเงินซื้อ โทรศัพท์ตก เดี๋ยว เดี๋ยวมาแล้ว โอ้ เดี๋ยว โทรศัพท์จะตกตอนมันสั่นนี่แหละ ตอนเล่นคนเดียวนี่ไม่มีอะไรตอนอ่านคลิปนี่คือแบบเกิดเรื่องตลอดอะ แหลกแล้ว โอ้มันเสียงไม่ตรง คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันเดี๋ยว หน่วยความจำมันจะเต็มเนาะ